เราจะพามาทัวร์ตลาดน้อยตลาดสดของที่ประเทศเยอรมันเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันนะครับ
ใช่ไหมนี่คือผักมิ้นท์ สะระแหน่ปะเขาเรียก
อืม
ขายเป็นกำนี้เลย เหมือนตลาด
เหมือนมาเดินตลาดเจ้าโมยังไงอย่างนั้นก็จัดร้านสวยมาก
อันนี้ คือร้านเครื่องเทศเครื่องปรุง
เครื่องเทศน่าจะมีในน้ำปลา กาปลาหมึกเห็นไหม เห็นอะไรคุ้นๆกันไหมครับ น้ำปลากาปลาหมึก เด็กสมบูรณ์